สรุปผลการปฏิบัติงานของนายจิรวัฒน์ แสงสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบึงไทรวิทยาคาร ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 นายจิรวัฒน์ แสงสุรินทร์ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ มานะ อุตสาหะ ตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร และจิตวิญญาณของความเป็นครู เพื่อพัฒนาผู้เรียน ครู บุคลากร และโรงเรียนให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดในทุกๆด้าน เพื่อที่สร้างศรัทธาจากชุมชนในเขตบริการ จนปัจจุบันเป็นที่ยอมรับ ผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียนมากขึ้น ชุมชนให้การสนับสนุนโรงเรียนมากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นตามลำดับ โดยได้สนองนโยบายในการจัดการศึกษาทุกด้าน กระบวนการบริหารงานในสถานศึกษาทั้ง 4 งานที่ประสบผลสำเร็จ การบริหารงานวิชาการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ภาษาไทย การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ การยกระดับการทดสอบ NT ป.3 การยกระดับผลทดสอบ O-NET โดยการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ สร้างความตระหนักให้กับคณะครูและนักเรียน การจัดกระบวนการเรียนรู้ การหาและผลิตสื่อ และการทดสอบ ซึ่งผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจ คาดว่าจะสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกๆด้าน ได้ในปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีความเป็นเลิศทางด้านดนตรี มีวงดนตรีโปงลาง มีวงดุริยางค์ของโรงเรียนใช้ในกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูและบุคลากร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการ และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เช่น งานไหว้ครู งานวันแม่ การปลูกป่า การฝึกอาชีพ การอบรมคุณธรรมจริยธรรม การฝึกซ้อมกีฬา กิจกรรมหน้าเสาธงที่ส่งเสริมทั้งด้านวิชาการและคุณธรรมจริยธรรม การบริหารงานบุคคล จัดให้มีบุคลากรให้เพียงพอ ครบชั้นเรียนโดยวิธีการต่างๆ จ้างลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งผู้ช่วยนักการภารโรงและแม่บ้าน จำนวน 2 คน ผู้พิการมาตรา 35 โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเอกชน ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเอง โดยการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สนับสนุนพัฒนาครูให้แสวงหาความรู้โดยการอบรมการศึกษาดูงาน การบริหารงานงบประมาณ ระดมทุนจากชุมชน หน่วยงานของรัฐและเอกชน เพื่อบริหารจัดการภายในโรงเรียน ระดมทุนโดยจัดผ้าป่าการศึกษา เพื่อสร้างฐานเสาธง สร้างลานกีฬา สนามฟุตซอล สนามตะกร้อ ต่อเติมชายคาอาคารอเนกประสงค์ เทพื้นคอนกรีต โรงจอดรถ สร้างห้องน้ำเพิ่มเติม รับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง สนับสนุนโดยการฝึกทักษะอาชีพ สนับสนุนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ในการวางแผนจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ให้สอดรับกับแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี ได้ปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารงานทั่วไป พัฒนางานธุรการระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน พัฒนาปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบการ แหล่งเรียนรู้ จัดบรรยากาศในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น มีความสะอาด น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ระดมความร่วมมือของผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรเอกชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ให้มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาโรงเรียน จากการดำเนินงานที่ผ่านมารวมทั้งการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน มั่นใจได้ว่า โรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการศึกษาในทุกๆด้าน นักเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านอารมณ์ สังคม สติปัญญา มีความพร้อมที่จะเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สมตามเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษา